ข่าวสิ่งแวดล้อมในหน้าสื่อไทยอาจถูกลดความสำคัญลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อช่วงเกิดวิกฤตฟองสบู่แตกในปี 2540 เพราะข่าวสิ่งแวดล้อมจะเป็นโต๊ะข่าวแรก ๆ ที่ถูกยุบ เพื่อพยุงสถานะทางการเงินของบริษัทผู้ผลิตสื่อ ซึ่งผู้บริหารสื่อในปัจจุบันที่มีประสบการณ์ผ่านช่วงยุคทองของข่าวสิ่งแวดล้อม กระทั่งมองเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น สามารถให้ภาพได้อย่างชัดเจนที่สุด
คือหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะให้ความสำคัญกับข่าวการเมืองมากที่สุดอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็ข่าวเศรษฐกิจ นะข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยประมาณอยู่ปลายแถวอะไรเงี้ย
ต้นไม้มันถูกทำลายเยอะ แล้วก็โตขึ้นก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะยิ่งมาทำหนังสือสารคดีเนี่ย ยิ่งได้มีโอกาสเข้าป่าเยอะ ก็เห็นว่า ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเนี่ย เป็นเรื่องที่ คนไม่ค่อยตระหนัก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้เกิดผลกระทบกับคนวันนี้หรอก มันเกิดผลกระทบกับคนในอนาคต
ช่วงปีก่อนปีนู้นเนี่ย ข่าวสิ่งแวดล้อมมันก็เป็นข่าวที่สามารถขึ้นหน้าหนึ่งได้ สามารถแย่งชิงพื้นที่การเมืองมาได้ แก่งเสือเต้นเคยแย่งชิงพื้นที่ของข่าวการเมืองซึ่งมี4หน้าเอามาครึ่งหนึ่งได้อะไรเงี้ยหรือว่าแม้แต่กระทั่ง ทีมการเมืองหรือทีมเศรษฐกิจเองเนี่ยบอกว่าขอให้ทำให้หน่อย อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าวิเคราะห์ในมุมของการเมืองไปทำในมุมเศรษฐกิจไปอะไรแบบนั้นคือมันก็จะมีลักษณะที่ มัน ค่อนข้างจะทัดเทียมกับข่าวอื่นๆ ทีนี้ที่ตอนนี้มันเป็นลูกเมียน้อยเพราะว่าตั้งแต่ปี 40 ที่มันฟองสบู่แตกแล้วก็ ต้อง อะไรอะเขาต้องเลิกออฟคนออก จาก ทุกที่อะเป็นเหมือนกันทุกที่อะเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นสำนักพิมพ์เป็นสำนักข่าวอะไรเงี้ยนะเขาก็ต้องดูว่าอะไรที่จำเป็นน้อยที่สุด แม้แต่กระทั่งศิลปะวัฒนธรรมอะยังอยู่เลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่า คนเรามันมีมุม <coughs> ทำมาหากิน เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตซึ่งมุมทำมาหากินกับความเป็นอยู่เนี่ยมันจะไปผูกพันกับเศรษฐกิจการเมืองสังคม ใช่ไหมว่าคุณภาพชีวิตเขาอยู่ไงแต่ว่าอีกมุมนึงมันก็จะฉีกไปเลยว่ามันเป็นเรื่องสุนทรี ซึ่งดังนั้นแล้วพวกศิลปะวัฒนธรรมอยู่แต่ว่าไอ้สิ่งแวดล้อมมันเป็นตรงกลางแบบเนี้ยมันจะสุนทรีมันก็ไม่ใช่ มันจะเพื่อ การอยู่รอดของชีวิตมันก็ไม่เชิงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ถูกปลดออกก่อน เขาก็เลย์ออฟเยอะเลย์ออฟเยอะก็นักข่าวสิ่งแวดล้อมก็เหลือไม่กี่คน คือมันก็ไปอยู่ในสื่ออื่นๆที่ก็โรเตทกันไปอ่ะก็มีอยู่บ้างแล้วก็แต่พี่คิดว่ามากกว่าครึ่งที่หายไป แล้วมันก็มีสถานภาพเป็นลูกเมียน้อยมา ตั้งแต่นั่นแหละ
ที่นั่นแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าไอ้ข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยในพื้นที่สื่อมันไม่ค่อยมี นะมันจะเป็นความจริงมันจะเป็นพื้นที่แรกๆที่ ถูกยุบ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา เช่นว่าหนังสือพิมพ์ในยุคจำได้เลยว่าในยุค 2540 40ต้มยำกุ้งเนี่ยหน้าสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าแรกนะที่ถูกยุบไป
ต้มยำกุ้ง
นะครับ แล้วก็ พื้นที่ข่าวมันก็เลยไม่มีพี่ว่าต่อไปมันจะเป็นเมียหลวง ใช่ไหมคือผลกระทบที่มันใกล้ตัวเข้ามาชัดมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นลูกเมียน้อยอยู่ไงนะโอกาสที่เราจะเอาข่าวที่มันขึ้น อยู่ไปกระทบกับผู้คนเนี่ยความจริงมันเริ่มมีมากขึ้นเป็นระยะระยะนะเช่นว่า แผ่นดินไหว อะไรพวกนี้นะเราก็เห็นมาใกล้ตัวมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะ ที่ว่าความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติก็ดี อะไรพวกนี้ก็ดีเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนมากขึ้นเพียงแต่ว่า ไอ้ผลกระทบในแง่ของ ข้างเคียงเรื่องอย่างที่บอกเมื่อกี้เรื่อง ต่างๆอันอื่นที่ไม่ใช่เรื่องภัยธรรมชาตินะอันเนี้ยมันยังมามองไม่เห็นมากสักเท่าไหร่นักอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง
ลูกเมียน้อย คำจำกัดความที่นักข่าวสายสิ่งแวดล้อมใช้เรียกตัวเอง เพื่อนิยามสถานะของข่าวสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สื่อต่างๆของไทย โดยเฉพาะในปัจจุบัน เพราะข่าวสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สื่อส่วนใหญ่นั้น ไม่มีหน้าหรือช่วงเวลาของตัวเอง อีกทั้งยังไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหรือถูกนำเสนอ หากไม่สัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆที่คนสนใจ เช่นเรื่องการเมืองหรือเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยเพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องไกลตัว มองเห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นช้า ผู้เสพข่าวในสังคมไทยจึงไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ต่างจากข่าวอื่นๆที่ดูเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องปากท้อง เรื่องทำมาหากินที่จับต้องได้ เห็นผลชัดเจน มีผลกระทบโดยตรง จึงได้รับความสนใจมากกว่า แม้ในวันนี้สถานะของข่าวสิ่งแวดล้อมจะยังคงเป็นข่าวลูกเมียน้อยเหมือนในอดีต แต่ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่ข่าวลูกเมียน้อยจะได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจะเกิดใกล้ตัว เห็นผลชัดเจนและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับของการพัฒนาที่เพิ่มขึ้น
คือในที่สุดแล้วเนี่ย สถานการณ์มันจะบังคับ ให้สื่อเองก็แล้วแต่หรือว่า ตัวนักข่าวเองเนี่ยจะต้องมาให้ความสนใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่า มันวิกฤตขึ้นทุกทีนะครับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะสร้างความเสียหายมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มหาศาลซึ่งไม่มีใครที่จะสามารถไป ละเลยกับมันได้อีกแล้ว
จากความเห็นของผู้มีประสบการณ์จากยุคทองของข่าวสิ่งแวดล้อมมองว่า สื่อมวลชนเองก็ต้องปรับตัว ต้องทำการบ้านให้หนักขึ้น เพราะนอกจากไม่ตกเป็นเป้าหมายของการฟ้องร้องของผู้เสียประโยชน์แล้ว ข่าวที่สื่อสารออกไป ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากข้อเท็จจริงอย่างเหมาะสม ขวัญชนก เดชเสน่ห์ถ่ายภาพ วรัญญาจันทาทิพย์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน